แถลงการณ์สำนักพระราชวัง เรื่องสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสาริณีสิริพัชรมหาวชิรธิดา ทรงพระประชวรฉบับที่ 3 วันที่ 8 มกราคม 2566 สำนักพระราชวังออกแถลงการณ์ฉบับที่ 3 ความว่าตามที่สำนักพระราชวังได้มีแถลงการณ์เรื่องสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสาริณีสิริพัชรมหาวชิรธิดา ทรงพระประชวรหมดสติด้วยพระอาการทางพระหทัยและทรงเข้ารับการรักษาพระองค์ที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยเมื่อวันที่ 15 ธันวาคม พุทธศักราช 2565 ทราบความ กันทั่วแล้ว คณะแพทย์ผู้ถวายการรักษาได้สรุปการวินิจฉัยว่าพระอาการประชวรหมดสติเกิดจากการเต้นผิดจังหวะของพระทัยแบบรุนแรงจากการอักเสบของพระทัยจากเชื้อไมโคพลาสมาทำให้ทรงพระประชวรหมดสติในเวลาต่อมาพระอาการโดยรวมในขณะนี้ยังไม่ทรงรู้พระองค์ขณะแพทย์ยังคงถวายพระโอสถและเครื่องมือเพื่อช่วยการทำงานของพระทัยพระปัปผาสะปอดพระวักกะไตนะครับรวมทั้ง พระโอสถปฏิชีวนะและพระอาการอย่างใกล้ชิดต่อไป จึงประกาศมาให้ทราบโดยทั่วกันสำนักพระราชวัง 7 มกราคม พุทธศักราช 2566 ขอพระองค์ทรงพระเจริญ จากช่องยายดอกชาแนลคนไกลในญี่ปุ่นครับผม ฝากกดติดตามยายดอกด้วยนะ